วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือโทละเอียดสังชญา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุ แปดสิบสอง ปี พลเรือโทละเอียดสังชญาเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นบุตรของนายอินกับนางเชื้อสังชญา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมนายเรือ จนสำเร็จการศึกษาเหล่าอุตุนิยมวิทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง จากนั้นได้เข้ารับราชการที่กรมอุตุนิยมวิทยากองทัพเรือ และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการมาเป็นลำดับ ทั้งนี้พลเรือโทละเอียดสังชญาเป็นบุคคลแรกของประเทศไทยที่ได้ศึกษาเรื่องแผ่นดินไหวและเขียนหนังสือเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาและแผ่นดินไหวสำหรับใช้ในกองทัพเรือเช่นคู่มือการตรวจอากาศในเรืออุตุนิยมวิทยาเขตโซนร้อนคู่มือการตรวจแผ่นดินไหวและอุตุนิยมวิทยาเบื้องต้นได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆเช่นผู้อำนวยการกองสำรวจแผนที่ผู้อำนวยการกองอุปกรณ์การเดินเรือและเจ้ากรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ก่อนเกษียณอายุราชการได้มีส่วนสำคัญในการก่อสร้างประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้ด้วยการปฏิบัติหน้าที่รับราชการอันเป็นประโยชน์ต่อชาติและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอดจึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎและประถมาภรณ์ช้างเผือก ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางยาใจสังชยามีบุตรหนึ่งคน